ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย ช็อปปลอดภัยกับบัตรที่คุณ control ได้ บัตร Be First Digital ธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ วันนี้มาเจอกันค่ำคืนวันพุธที่ 12 เมษายนค่ะ ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณอาทิตย์ประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ค่ำคืนนี้นะคะมีประเด็นเศรษฐกิจต่างๆให้ติดตามแล้วค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการเปลี่ยนผ่านพลังงานนะคะจากน้ำมันไปสู่เรื่องของการใช้ไฟฟ้าหรือแม้กระทั่งสงครามของเทคโนโลยีระหว่างจีนกับสหรัฐที่วันนี้นำมาฝากกันด้วยค่ะ
ถือว่าอีกหนึ่งเรื่องติดตามกันด้วยนะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านในเรื่องของเศรษฐกิจไทย ในช่วง 3 เดือนแรกที่ผ่านมาเราจะเห็นในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจไทยกันด้วยนะคะ ดังนั้นเองทิศทางหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงเบรกที่ 2 มีรายงานพิเศษมาฝากด้วยค่ะ
มาเริ่มต้นกันที่เรื่องของการเปลี่ยนผ่านการใช้พลังงานกันบ้างนะคะเพราะว่าณปัจจุบันนี้ค่ะต้องยอมรับว่าภาวะโลกร้อนนะคะส่งผลทำให้หลายประเทศทั่วโลกพยายามเดินหน้าในการที่จะใช้อุตสาหกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นและอีกหนึ่งประเด็นก็ต้องมีการดูแลนะคะในเรื่องของความสามารถในด้านการแข่งขันด้วย
ค่ะ ค่ะ
จึงเป็นที่มาค่ะของสหรัฐอเมริกานะคะที่ในวันที่ 18 เมษายนนี้จะมีการใช้กฎหมายใหม่ซึ่งเป็นกฎที่ควบคุมในเรื่องของรถใช้ไฟฟ้านะคะรถใช้ไฟฟ้าเนี่ยนะคะมันก็จะมีแบตเตอรี่ที่ผลิตจากสหรัฐเองแล้วก็ผลิตจากจีนเองตอนนี้เนี่ยจะเดินหน้ากฎหมายใหม่ซึ่งมุ่งเป้าในการกีดกันการแข่งขันทางด้านของจีนที่จะเข้ามาในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าของสหรัฐอเมริกาละค่ะโดยประเด็นดังกล่าวนี้นะคะมีการเปิดเผยจากกระทรวงการคลังของสหรัฐเปิดเผยถึงการใช้กฎหมายภาษีรถยนต์ไฟฟ้าที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้นซึ่งจะลดหย่อนหรือว่ายกเลิกภาษีในรถยนต์บางรุ่นที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและไม่ปล่อยมลพิษโดยให้สิทธิประชาชนในการเลือกซื้อก่อนที่กฎหมายนั้นจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ 18 เมษายนนี้มุ่งเป้ายุติการพึ่งพาจีนในห่วงโซ่อุปทานด้านแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าเป็นส่วนหนึ่งนะคะของความพยายามของประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐล่ะค่ะที่ตั้งใจจะสร้างยอดขายรถยนต์ใหม่ของสหรัฐที่ 50% ภายในปี 2573 ทั้งรถยนต์ไฟฟ้าและก็รถยนต์แบบปลั๊กอินไฮบริดนะคะโดยแนวทางในการจัดหาทรัพยากรสำหรับการใช้แบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้านั้นมีการตั้งข้อกำหนดสำหรับแร่สำคัญและส่วนประกอบของแบตเตอรี่และจะมีผลบังคับในการซื้อรถยนต์ตั้งแต่วันที่ 18 เมษายนนี้เป็นต้นไป ภายใต้มาตรากฎหมายการปรับลดเงินเฟ้อหรือว่า Inflation Reduction Act หรือว่า IRA ของสหรัฐมูลค่า 4.3 แสนล้านดอลลาร์ที่ลงนามโดยประธานาธิบดีโจไบเดนเมื่อสิงหาคมของปีที่ผ่านมา โดยในกฎหมายนี้เนี่ยนะคะกำหนดว่า 50% ของมูลค่าส่วนประกอบแบตเตอรี่ที่ผลิตหรือประกอบในอเมริกาเหนือจะมีสิทธิ์ได้รับการลดหย่อนภาษีสูงถึง 3,750 ดอลลาร์และ 40% ของมูลค่าแร่ธาตุสำคัญที่มาจากสหรัฐหรือพันธมิตรการค้าเสรีจะได้รับการลดหย่อนภาษี 3,750 ดอลลาร์สหรัฐด้วย โดยทางด้านของทางการสหรัฐจะมีการกำหนดรถยนต์นะคะในรุ่นต่างๆที่จะได้รับการลดหย่อนภาษีหรือยกเลิกภาษีและจะมีการเผยแพร่ชื่อรุ่นรถและคุณสมบัติตามเกณฑ์ต่างๆจำนวนภาษีที่จะปรับลดให้ในวันที่ 18 เมษายนนี้ละค่ะ
ลดการพึ่งพาจากจีนนะคะเราก็จะหันมาทำเองกันด้วยดังนั้นเนี่ยต้องดูด้วยนะคะว่าในอนาคตการลดภาษีแบบนี้จะไปเอื้อในเรื่องของอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ไฟฟ้าได้อย่างไรกันบ้างนะคะติดตามกันต่อในเรื่องของโลกของพลังงานราคาน้ำมันกันบ้างค่ะช่วงต้นเดือนเมษายนนะคะเราจะเห็นในเรื่องของ
ค่ะ
OPEC Plus เนี่ยเขามีการออกมาเปิดเผยแล้วก็มีมุมมองเกี่ยวกับในเรื่องของราคาน้ำมันรวมไปถึงการผลิตกันด้วยนะคะจะมีการลดกำลังการผลิตกันแล้วก็จะเริ่มต้นกันในช่วงเดือนพฤษภาคมแน่นอนค่ะมีหลากหลายมุมมองมาฝากกันในประเด็นนี้ค่ะโกลแมนแซกนะคะมีการปรับเพิ่มคาดการณ์ราคาน้ำมันดิบเบรนท์นะคะหลังจากที่กลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันหรือว่า OPEC และชาติพันธมิตรหรือว่า OPEC Plus สร้างความประหลาดใจนะคะให้กับตลาดด้วยการประกาศลดการผลิตน้ำมันลงอีก 1.16 ล้านบาร์เรลต่อวันมีการพูดคุยกันในเรื่องนี้นะคะตั้งแต่ช่วงต้นเดือนกันแล้วแล้วก็น่าจะเริ่มกันในช่วงเดือนพฤษภาคมโกลแมนแซกคาดการณ์นะคะว่าสัญญาณน้ำมันดิบเบรนท์สำหรับการส่งมอบในเดือนธันวาคม 2566 จะเพิ่มขึ้น 5 ดอลลาร์สู่ระดับ 95 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลและคาดว่าสัญญาณน้ำมันดิบเบรนท์สำหรับการส่งมอบในเดือนธันวาคม 2567 จะเพิ่มขึ้น 3 ดอลลาร์สู่ระดับ 100 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล OPEC Plus นะคะมีการประกาศปรับลดการผลิตน้ำมันลงอีก 1.16 ล้านบาร์เรลต่อวันจากก่อนหน้านี้นะคะที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่คาดการไว้ว่า OPEC Plus จะคงนโยบายการผลิตน้ำมันด้วยการปรับลดกำลังการผลิต 2 ล้านบาร์เรลไปจนถึงสิ้นปี 2566 ค่ะโดยการตัดสินใจครั้งล่าสุดนะคะส่งผลให้ปริมาณการปรับลดการผลิตน้ำมันโดยรวมของ OPEC Plus อยู่ที่ 3.66 ล้านบาร์เรลต่อวันหรือว่าคิดเป็นสัดส่วน 3.7% ของความต้องการใช้น้ำมันทั่วโลกโดยแถลงการของกลุ่ม OPEC Plus มีการระบุนะคะการปรับลดกำลังการผลิตโดยสมัครใจครั้งนี้จะเริ่มมีผลบังคับใช้ช่วงเดือนพฤษภาคมไปจนถึงปี 2566 นักวิเคราะห์จาก Pickering Energy Partner นะคะมีการคาดการณ์ค่ะการที่ OPEC Plus ปรับลดการผลิตน้ำมันอย่างเหนือความคาดหมายในครั้งนี้อาจจะส่งผลให้ราคาน้ำมันปรับเพิ่มขึ้นรุนแรงถึง 10 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเลยล่ะค่ะ
เป็นประเด็นที่ทำให้ทิศทางของอัตราเงินเฟ้อเนี่ยนะคะปราบได้ยากแล้วล่ะเดี๋ยวเราคงต้องรอดูพัฒนาการนะคะของราคาน้ำมันด้วยหลังจากที่ยุบย่อในช่วงต้นปีที่ผ่านมากังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะคะไปดูกันต่อนะคะเรื่องของปัญหาของโลกใบนี้เนี่ยนะคะไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของเงินเฟ้อการเปลี่ยนผ่านเรื่องของเทคโนโลยีด้านพลังงานเท่านั้นยังมีปัญหาเรื่องของสงครามหรือว่าชิปเซมิคอนดักเตอร์ด้วยนะคะเป็นการแข่งขันระหว่างยักษ์ใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกาและก็จีนแหละค่ะปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยนะคะก็พยายามที่จะขัดแข้งขัดขาให้จีนเนี่ยนะคะออกจากห่วงโซ่อุปทานนี้หรือว่าลดทอนความสามารถในการแข่งขันให้จีนนั้นมีความสามารถในการแข่งขันด้านอุตสาหกรรมดังกล่าวในการพิจารณาในการที่จะพัฒนาเทคโนโลยีเมกะเทรนด์ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะคะลดทอนลงไปล่าสุดค่ะทางด้านของจีนก็เลยประกาศตอบโต้บ้างนะคะมุ่งเป้าไปที่บริษัทที่ส่งออกชิปมายังจีนค่ะในการควบคุมและตรวจสอบให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้นแล้วก็อ้างอิงถึงเหตุผลระบุบอกว่าเป็นภัยความมั่นคงนะคะประเด็นดังกล่าวนี้ค่ะทางด้านของรัฐบาลจีนนั้นได้เปิดเผยแถลงการถึงการตรวจสอบชิปคอมพิวเตอร์ที่นำเข้าจากไมครอนเทคโนโลยีซึ่งเป็นบริษัทผลิตชิปหน่วยความจำรายใหญ่สุดของสหรัฐตอกย้ำความขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องของสงครามเซมิคอนดักเตอร์ระหว่างสหรัฐกับจีนนะคะโดยจีนได้อ้างอิงถึงเหตุผลว่าเพื่อรับประกันความปลอดภัยสำหรับเครือข่ายคอมพิวเตอร์ของจีนและเป็นการปกป้องความมั่นคงของชาติโดยไมครอนเทคโนโลยีนั้นถือว่าเป็นผู้ที่ส่งออกชิปให้กับจีนประมาณ
ค่ะ ค่ะ
11% สูงอยู่นะคะดังนั้นสถานการณ์ดังกล่าวค่ะอาจจะทำให้พัฒนาการความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนนั้นย่ำแย่ลงเพราะว่าช่วงหลายเดือนที่ผ่านมามีประเด็นความขัดแย้งทั้งในกรณีของไต้หวันบอลลูนสอดแนมนะคะที่ถูกยิงตกในสหรัฐในขณะเดียวกันปัญหาดังกล่าวนี้เนี่ยนะคะมันเริ่มพัฒนามาจากทางด้านของการเข้าไปจำกัดการส่งออกของหัวเว่ยนะคะทางด้านของอีริซูประธานบริษัทหัวเว่ยนะคะแถลงการต่อสู้กับข้อจำกัดด้านการส่งออกเทคโนโลยีของสหรัฐในจีนค่ะโดยระบุถึงความก้าวหน้าในการออกแบบเซมิคอนดักเตอร์ระบุบอกว่าบริษัทนั้นจะไม่อยู่นิ่งเฉยนะคะจะใช้ความพยายามในการสร้างความเข้มแข็งและก็พึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุดโดยเหตุการณ์ในการจำกัดการส่งออกเทคโนโลยีมายังหัวเว่ยมันเริ่มต้นขึ้นในปี 2019 ค่ะหลังจากที่หัวเว่ยถูกจัดอยู่ในบัญชีดำของสหรัฐหรือว่า Entity List ห้ามไม่ให้บริษัทอเมริกันขายเทคโนโลยีให้กับจีนซึ่งรวมถึงผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับ 5G ด้วยนะคะและความเข้มข้นก็พัฒนามาอย่างต่อเนื่องจนล่าสุดค่ะก็เข้ามามีผลกับชิปล้ำสมัยที่จำเป็นในการผลิตสมาร์ทโฟนด้วยหลังจากนั้นวอชิงตันได้ขยายข้อจำกัดในการผลิตชิปนะคะหรือว่าส่งออกชิปให้มากยิ่งขึ้น โดยที่จะไปกีดกันไม่ให้จีนเนี่ยเข้าถึงเซมิคอนดักเตอร์สำคัญในการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์และก็แอปพลิเคชันขั้นสูงด้วยค่ะ
อุตสาหกรรมชิปเซมิคอนดักเตอร์ระหว่างสหรัฐกับจีนอาจจะต้องดูกันยาวๆเลยนะคะ เพราะว่าแต่ละประเทศเขาก็จะมีมาตรการควบคุมในเรื่องของการส่งออก หรือว่าแม้แต่ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของเทคโนโลยีกันด้วยค่ะ
ค่ะ
มาติดตามกันต่อนะคะ ช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจหรือว่าแม้แต่ภาพรวมการลงทุน ปัจจัยที่เกิดขึ้นทั้งฝากฝั่งของสถาบันการเงินทั้งสหรัฐยุโรปหรือว่าแม้แต่การลงทุนในตลาดหุ้น อาจจะเจอทั้งในเรื่องของเงินเฟ้อและอัตราดอกเบี้ยเลยทำให้การลงทุนถดถอยกันไปนะคะ แต่ดูเหมือนว่ามีอีกหนึ่งการลงทุนที่ในช่วงนี้กลับมาแรงก็คือในเรื่องของการลงทุนบิตคอยน์ค่ะ ต้องบอกว่าบิตคอยน์นะถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่ในช่วงที่ผ่านมานะคะ นักลงทุนหลายๆคนเนี่ยเข้าไปลงทุนและใช้จังหวะระยะเวลาที่ในเรื่องของเศรษฐกิจหรือว่าแม้แต่การลงทุนมีความผันผวนนะคะ เข้าไปลงทุนการจนได้รับผลตอบแทนด้วยค่ะ โดยช่วงไตรมาสแรกนะคะบิตคอยน์ถือว่าได้รับผลตอบแทนเป็นบวกมากที่สุดถึง 70% ค่ะ สำนักข่าวบลูมเบิร์กมีการเปิดเผยค่ะบิตคอยน์เป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดในโลกช่วงไตรมาสที่ 1 ของปี 2566 ค่ะ พุ่งขึ้นมา 70% นะคะ ถือว่าเป็นการทะยานขึ้นมากที่สุดนับตั้งแต่ไตรมาส 1 ปี 2564 โดยไตรมาสดังกล่าวบิตคอยน์ดีดตัวขึ้นถึง 103% ขณะที่ดัชนี S&P 500 ให้ผลตอบแทนเพียง 5.5% ในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้ค่ะ NASDAQ ปรับตัวขึ้น 19% ส่วนการลงทุนในพันธบัตรให้ผลตอบแทน 5.3% อย่างไรก็ตามนะบิตคอยน์เป็นสินทรัพย์ที่ปรับตัวอย่างผันผวนค่ะ ทะยานขึ้นมากกว่า 1,000% ในปี 2560 ก่อนที่จะดิ่งลง 74% ในปี 2561 และกลับมาปรับตัวขึ้นในปี 2562 ถึง 2564 แต่ก็ยังคงร่วงลง 64% ในปี 2565 ท่ามกลางข่าวอื้อฉาวและการล้มละลายในอุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซีค่ะ บิตคอยน์นะคะเคยพุ่งขึ้นทะลุ 69,000 ดอลลาร์ในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2564 ซึ่งเป็นระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ก่อนที่จะทรุดตัวลงต่ำกว่าระดับ 20,000 ดอลลาร์ในช่วงเดือนมิถุนายน 2565 ท่ามกลางความกังวลกรณีของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยและปรับลดขนาดงบดุลค่ะจะฉุดสภาพคล่องในตลาดและทำให้สหรัฐเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยแต่ว่าอย่างไรก็ตามตอนนี้ก็มีประเด็นที่ต้องจับตากันด้วยนะคะ กรณีที่ทางการสหรัฐยื่นฟ้องนายเจ้าฉางเผิง CEO ของ ByteDance ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มซื้อขายคริปโตเคอเรนซีใหญ่ที่สุดในโลกในข้อหาละเมิดกฎหมายการฟอกเงินและถือเป็นแหล่งเงินทุนสนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายด้วยค่ะ
ถึงแม้ว่าปัจจัยเศรษฐกิจมหภาคจะเป็นแรงผลักดันทำให้ราคาบิตคอยน์ปรับตัวได้ค่อนข้างจะดีนะคะ แต่ว่าไส้ในในอุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซีนั้นยังเป็นที่จับตาเพราะว่าหลายบริษัทล้มละลายไป
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งมีปัญหาในเรื่องของการเข้าไปเอี่ยวกับกรณีฟอกเงินด้วยนะคะ ต้องติดตามละค่ะ ส่วนเศรษฐกิจไทยนะคะในปี 2566 นั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามรายงานพิเศษกันค่ะ
รอเธอจนปวดหัวโอ้โอ้โอ้ยรอเธอตอบไลน์จนปวดคอเบื่อแล้วต้องนั่งคอยกินข้าวไม่อร่อยจนปวดท้อง
แต่ไม่ต้องกลัวเพราะเรามี D Health Plus
ความคุ้มครองสุขภาพคนเจนใหม่
เหมาจ่ายค่าห้องค่ารักษา 5 ล้านบาท
ครอบคลุมโรคเล็กถึงโรคแรงๆเบี้ยไม่แพงพวกเราซื้อแล้วเพื่อนๆซื้อกันหรือยัง
ปรับเปลี่ยนแผนได้
วารสารการเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานกว่า 40 ปีนำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจการเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่นี่ที่เดียว สนับสนุนโดย
D Health Plus
ความคุ้มครองสุขภาพคนเจนใหม่พวกเราซื้อแล้วเพื่อนๆซื้อกันหรือยัง
ช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นในเรื่องของตัวเลขการส่งออกที่ทางด้านของกระทรวงพาณิชย์มีการประกาศออกมานะคะกุมภาพันธ์ยังติดลบอยู่แต่ว่าติดลบในอัตราที่ชะลอลงค่ะแต่ว่าหลังจากนี้ต้องดูกันด้วยนะคะเพราะว่าในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจโลกอาจจะกดดันในเรื่องของการส่งออกกันได้แต่ว่าแรงขับเคลื่อนสำหรับเศรษฐกิจไทยก็ยังคงมีอยู่ก็คือในเรื่องของภาคการท่องเที่ยวค่ะดังนั้นเองในช่วงที่เหลือของปีนี้นะคะทิศทางภาวะเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไรกันบ้างวันนี้มีรายงานพิเศษมาฝากค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
เศรษฐกิจไทยในปีนี้มีแนวโน้มฟื้นตัวสดใส โดย GDP เริ่มกลับมาแตะระดับก่อนเกิดโควิด -19 จากแรงขับเคลื่อนของภาคการท่องเที่ยวและบริการ ซึ่งคาดว่านักท่องเที่ยวทั้งปี 2566 อาจสูงกว่าคาดมาอยู่ที่ราว 28-30 ล้านคน ขณะที่การส่งออกแม้จะมีสัญญาณฟื้นตัวจากที่หดตัวในช่วงก่อนหน้า แต่เศรษฐกิจโลกที่มีความไม่แน่นอนเพิ่มขึ้น อาจกดดันการส่งออกของไทย โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยคงประมาณการ GDP ที่ 3.7% ขณะที่ปรับลดตัวเลขการส่งออกจากลบ 0.5% มาอยู่ที่ลบ 1.2% สอดคล้องกับกนง.ที่ปรับลดประมาณการ GDP เล็กน้อย เหลือ 3.6% และปรับลดการส่งออกจาก 1% มาอยู่ที่ลบ 0.7% ส่วน SCB EIC มองบวก ปรับเพิ่มประมาณการ GDP เป็น 3.9% และคงมุมมองการส่งออกขยายตัว 1.2%
SCB-EIC ปรับประมาณการเศรษฐกิจไทยเพิ่มนะครับจาก 3.4 เป็น 3.9 ถามว่าเพราะอะไรก็ เหตุการณ์สภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจเป็นพื้นฐานนะครับดีขึ้นค่อนข้างมาก จากปัจจัยหลายเรื่องเลยครับปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับตัวเราเองนะครับ เช่นเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยเปิดได้ดีนะครับแล้วนักท่องเที่ยวก็เข้ามาได้ค่อนข้างเยอะผนวกกับเศรษฐกิจโลกเนี่ยถ้ามอง ไปในภาพกว้างเนี่ยเราก็พบว่า ฝั่งภาคตะวันตกเองเนี่ยกลุ่มประเทศตะวันตกเองเนี่ยก็มีพื้นฐานทางเศรษฐกิจที่เข้มแข็งนะครับตลาดแรงงานก็ยังดีการบริหารจัดการเรื่องพลังงานก็ทำได้ดีในฝั่งยุโรปเพราะฉะนั้น ไอ้ด้านล่างของระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันก็มีฟลอร์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ช่วยให้เศรษฐกิจไม่ไหลลงต่อผนวกกับประการที่3ครับก็คือประเทศจีนนี่แหละเปิดประเทศเราเห็นเลยครับว่าธีมของปีนี้จะเป็นเรื่องการท่องเที่ยวและบริการเยอะเพราะฉะนั้นไทยเองเนี่ยก็มีสัดส่วนเรื่องรายได้จากการท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยฟื้นตัวได้การเติบโตที่เกิดขึ้นเนี่ยถึงแม้ปรับขึ้นไม่มากนะครับจาก 3.4 เป็น 3.9 แต่เราพบว่าไอ้แรงขับเคลื่อนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะกระจายมากขึ้นและที่สำคัญมันก็กระจายมาที่การบริโภคซึ่งคนในประเทศก็จะได้รับอานิสงส์จากการเปิดประเทศครั้งนี้ครับ
สำหรับเงินเฟ้อทั่วไปมีแนวโน้มเริ่มกลับเข้าสู่กรอบเป้าหมายในช่วงกลางปี 2566 โดยกนง.คาดว่าเงินเฟ้อทั่วไปจะอยู่ที่ 2.9% ศูนย์วิจัยกสิกรไทยคาดว่าจะอยู่ที่ 2.8% และ SCB EIC มองว่าจะอยู่ที่ 2.7% ส่วนเงินเฟ้อพื้นฐานแม้คาดว่าจะชะลอมาอยู่ที่ 2.4% แต่ยังมีความเสี่ยงที่จะยังอยู่ในระดับสูงนานกว่าคาดจากการทยอยส่งผ่านต้นทุนจากผู้ผลิตสู่ราคาผู้บริโภคและแรงกดดันเงินเฟ้อด้านอุปสงค์ที่เพิ่มขึ้นตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจึงมีความเป็นไปได้ที่กนง.อาจจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายต่อ
ครึ่งปีหลังนะคะตัวเลขเงินเฟ้อ เราอาจจะ ชะลอตัวลงนะคะกว่าครึ่งปีแรกนะคะอาจจะต่ำกว่า 3% นะคะมีแนวโน้มที่จะต่ำกว่า 3% ก็จะทยอยลดลงนะคะตามฐานที่สูงนะคะแล้วก็ เรื่องของการชะลอตัวลงของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกด้วยนะคะ
เรายังคิดว่าขึ้นอีก2ครั้งนะครับเป็น 2% จริงๆแล้วเรา อยากจะปรับขึ้นอีกด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าเราก็รอดูแต่ว่ายังไงรอบหน้าปลายเดือนนี้ผมคิดว่าขึ้นแน่นอนนะครับเพราะเศรษฐกิจไทยดีมาก นักท่องเที่ยวเยอะเต็มไปหมดเลยนะฮะแล้วการขึ้นแบบนี้ถามว่า คือ1ต้องเข้าใจว่า เงินเฟ้อปรับลงแล้วนะครับ2คือเศรษฐกิจดีแล้วเพราะฉะนั้นการค่อยๆทยอยขึ้น และ ให้มันสอดคล้องกับสภาวะทางเศรษฐกิจวันนี้ผมว่าเหมาะสมกว่าดีกว่าที่เราชะลอไปแล้วสุดท้ายไปขึ้นกระชากในอนาคตอันนั้นจะมีปัญหามากกว่าครับ
เศรษฐกิจไทยยังมีความเสี่ยงจากปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ แนวโน้มเงินเฟ้อโลกลดลงช้า อาจส่งผลให้นโยบายการเงินโลกตึงตัวขึ้น รวมถึงปัญหาสถาบันการเงินในสหรัฐและยุโรป
เรื่องของธนาคาร ในสหรัฐโดยเฉพาะที่ประสบปัญหานะฮะธนาคารแห่งประเทศไทยก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะฮะแล้วก็ช่องทางหลักๆที่ ช็อคนี้จะส่งผ่านเข้ามาในสู่ในระบบได้ก็คือผ่านระบบธนาคาร พาณิชย์แล้วก็ผ่านตลาดทุน ถ้าเป็นระบบธนาคารพาณิชย์เนี่ย ค่อนข้างมีความมั่นคง เยอะนะไม่ว่าจะเป็นดูสัดส่วน เงินกองทุนหรือว่าสภาพคล่องหรือว่า สัดส่วนที่เงินสำรอง สำหรับหนี้เสียเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่สูงมากในทุกๆเกณฑ์นะครับ แล้วก็สินทรัพย์ที่ เหมือนถือโดยตรงกับธนาคารที่มีปัญหาในต่างประเทศเนี่ยมีน้อยมากในระบบธนาคารพาณิชย์นะครับ ส่วนในแง่ตลาดทุนสินทรัพย์ที่ คนไทยไปลงผ่านกองทุนที่มี exposure กับ สถาบันการเงินที่มีปัญหาข้างนอกเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับต่ำมากๆเหมือนกัน งั้นในภาพรวมผลกระทบที่เป็นลักษณะ direct ที่จะเข้ามาในระบบการเงินไทยเนี่ยมีค่อนข้างจำกัด ผลที่จะมาเป็นลักษณะเชิง จิตวิทยาหรือ sentiment มากกว่าว่าในเมื่อเศรษฐกิจโลกภาวะการเงินโลกตึงตัวขึ้นก็เป็นไปได้ว่า ภาวะการเงินแบบ ในประเทศก็จะตึงตัวขึ้นบ้าง
ปัจจัยเสี่ยงหลักๆของเศรษฐกิจไทยในปีนี้เนี่ยคงอยู่ที่ปัจจัยภายนอกนะคะเศรษฐกิจโลกเป็นสำคัญนะคะก็น่าจะเป็นประเด็นเรื่องปัญหาภาคธนาคาร ของทั้งสหรัฐแล้วก็ยุโรปถึงแม้ว่าระยะสั้นเนี่ยจะควบคุมได้แต่ว่าปัญหาเนี่ยคงจะยังไม่ได้จบนะคะแล้วก็ ประเด็นนี้เนี่ยต้องดูว่ามีผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกมากน้อยอย่างไรนะคะซึ่งจะมีผลท้ายที่สุดเนี่ยจะมีผลต่อกลับมาที่เศรษฐกิจไทยบ้านเรานะคะแล้วก็ประเด็นสุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นประเด็น ที่เป็นปัญหาเป็นประเด็นระยะยาวนะคะแต่อาจจะต้องจับตามองก็คือประเด็นเชิงภูมิรัฐศาสตร์นะคะความขัดแย้งรัสเซียยูเครนแล้วก็จีนกับสหรัฐด้วยหลักๆแล้วเนี่ยช่องทางแรกเลยเนี่ยก็คงจะกระทบ ความต้องการสินค้าของเราก็คือการส่งออกของไทยนะคะแล้วก็ บรรยากาศการค้าโลกถ้ามันบรรยากาศมันซบเซาลงเนี่ยมันคงจะไม่ใช่แค่การส่งออกไปประเทศที่มีปัญหานะคะที่มีประเด็นเศรษฐกิจเนี่ยคงอาจจะเป็นการส่งออกไปทั่วโลกเลย
ภาพรวมเศรษฐกิจไทยในปี 2566 ยังคงฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง จากภาคการท่องเที่ยวและการบริโภคในประเทศเป็นตัวขับเคลื่อนหลัก แต่เงินเฟ้อไทยที่อาจคงอยู่ในระดับสูงนานกว่าคาด รวมถึงความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจและการเงินโลก ยังเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ต้องติดตามต่อไป
เรามีความคาดหวังนะคะว่าปี 2566 นั้นจะสามารถฟื้นตัวได้เป็นอย่างดีทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวทั้งในเรื่องของการบริโภคนะคะช่วยพลิกฟื้นเศรษฐกิจไทยที่ฝืดเคืองกันมาในช่วงของโควิด -19 และปีนี้ก็ยังมีปัจจัยพิเศษด้วยนะคะเรื่องของการเลือกตั้งนะคะรอลุ้นกันละค่ะว่าจะผลักดันทำให้แนวโน้มของการใช้จ่ายนะคะในระยะเวลาสั้นๆตอนนี้เนี่ยฟื้นตัวได้มากแค่ไหนเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะยังมีเรื่องราวของธุรกรรมทางการเงินนะคะแล้วก็บริการพิเศษในช่วงของสงกรานต์มาฝากกันค่ะ
ค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุนไปกับ YouTube Money and Banking Channel ช่อง YouTube ข่าวสารเศรษฐกิจ ธุรกิจที่มียอดรับชมกว่า 9 ล้านวิว ง่ายๆ แค่พิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe และกดกระดิ่ง เท่านี้ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินและหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก
กลับมาอีกครั้งกับ Gourmet and Cuisine Young Chef 2023 เวทีแข่งขันทำอาหารระดับอุดมศึกษา เปิดรับสมัครนิสิตนักศึกษาที่มีใจรักการทำอาหารจากทั่วประเทศ ชิงรางวัลมูลค่ากว่า 150,000 บาท สนใจสมัครและส่งผลงานได้ตั้งแต่วันที่ 17 เมษายน ถึง 9 มิถุนายนนี้ เชฟหน้าใหม่อาจเป็นคุณ จัดโดย Gourmet and Cuisine
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะเชื่อว่าตอนนี้หลาย ๆ ท่านเตรียมพร้อมที่จะวางแผนการเดินทางหรือว่าพักผ่อนในช่วงเทศกาลสงกรานต์กันแล้วด้วยนะคะ
ค่ะ
และแน่นอนค่ะเวลามีช่วงเทศกาลแบบนี้หลายหน่วยงานก็จะมีเป็นของขวัญ
อืม
อย่างสงกรานต์ก็คือของขวัญในช่วงปีใหม่ไทยมาฝากกันด้วยนะคะ อย่างทางด้านของกระทรวงคมนาคมค่ะแน่นอนในเรื่องของการใช้บริการทั้งทางด่วน หรือว่ามอเตอร์เวย์นะคะ ก็จะมีการให้บริการฟรีกันด้วยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะโดยทางด้านของคุณอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยนะคะว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงนี้ค่ะ มีวันหยุดราชการติดต่อกันหลายวัน ก็คาดว่าจะมีพี่น้องประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนานะคะ รวมถึงออกเดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เป็นจำนวนมากค่ะและเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะ กระทรวงคมนาคมจะให้บริการทางด่วนและมอเตอร์เวย์ฟรี ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นระยะเวลา 7 วัน ก็คือตั้งแต่ค่ำคืนวันนี้แหละค่ะ 12 ถึง 18 เมษายน โดยแบ่งเป็นนะคะมอเตอร์เวย์ 2 เส้นทางได้แก่หมายเลข 7 ก็คือกรุงเทพมหานครถึงเมืองพัทยา และหมายเลข 9 ตั้งแต่สายวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานคร ถนนกาญจนาภิเษกตอนบางปะอินถึงบางพี และตอนพระประแดงถึงบางแค ช่วงพระประแดงถึงต่างระดับบางขุนเทียนนะคะ และพิเศษ 2 เส้นทางก็คือทางพิเศษบุรพาวิถีและกาญจนาภิเษกรวมไปถึงนะคะทางพิเศษศรีรัตน์อุดรรัตยาและเฉลิมมหานคร 3 เส้นทางนี้นะคะจะยกค่าธรรมเนียมยกเว้นค่าธรรมเนียมเป็นระยะเวลา 3 วัน ก็คือวันที่ 13 ถึง 15 เมษายนนี้ค่ะ
จะได้เดินทางกันอย่างสบายใจนะคะ แล้วก็ลดต้นทุนลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางด้วยละค่ะ ไปติดตามกันต่อนะคะ เรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงินกันบ้างดีกว่านะคะ หลายๆคนบอกว่าหยุดสงกรานต์นี้ทางด้านของธนาคารนั้นเปิดทำการหรือเปล่านะคะ อัปเดตมาฝากกันจากทางด้านของธนาคารอาคารสงเคราะห์ละค่ะ โดยล่าสุดนะคะ ทางด้านของธนาคารอาคารสงเคราะห์แจ้งเวลาเปิดปิดให้บริการในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ โดยธนาคารอาคารสงเคราะห์นั้นนะคะ จะเปิดและปิดให้บริการในช่วงสงกรานต์ดังต่อไปนี้นะคะ1คือในช่วงวันที่ 13 เมษายน ถึง 14 เมษายน ปิดให้บริการทุกสาขา วันที่ 15 ถึง 16 ค่ะ เปิดให้บริการเฉพาะสาขาในห้างสรรพสินค้า ตั้งแต่วันที่ 17 เป็นต้นไปนะคะ เปิดให้บริการทุกสาขาสำหรับช่วงเวลาที่ปิดทำการนะคะ ลูกค้ายังสามารถใช้ธุรกรรมทางออนไลน์ได้ตามปกติค่ะ คุณผู้ชมสามารถเลือกใช้ผ่านช่องทาง mobile application อย่าง GHB All Mobile Application อย่าง GHB All Gen นะคะ หรือว่า add LINE ค่ะ เป็น @GHB Buddy นะคะ แล้วก็ตู้ ATM CDM ATM ต่างๆนะคะ ยังสามารถใช้บริการได้ รวมไปถึงเครื่องรับชำระเงินกู้ LRM ด้วยค่ะ
เป็นข้อมูลดีๆที่นำมาฝากกันด้วยนะคะในช่วงสงกรานต์นี้ใครที่มองหาอยากจะทำธุรกรรมการเงิน
ค่ะ
ก็ต้องศึกษากันก่อนนะคะว่าสาขาไหนเปิดบ้างสาขาไหนปิดบ้างค่ะ
ค่ะ ก็เป็นช่วงวันหยุดสงกรานต์นะคะ ก็เชื่อว่าพนักงานธนาคารก็อยากหยุดบ้างแหละเนาะ <laughs> นะคะ เอาละค่ะ ก็ยังคงเดินหน้านะคะ ในการให้ธุรกรรมทางการเงินใช้ได้ตามปกตินะคะ ใครอยู่ในช่วงวันหยุดยาวก็อาจจะเบิกเงินสดเยอะหน่อยนะคะ ไปเที่ยวกันในช่วงครอบครัววันนี้นะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันค่ะในค่ำคืนวันนี้นะคะ พรุ่งนี้ 4 ทุ่มกลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Hello?
Honey, I hope you haven't started dinner yet. I gotta meet a client out for a drink. So don't wait up.
เกิดเป็นหญิงแท้จริงแสนลำบาก
What's this?
I don't know. It was here when I came in.
Is he the only one, or have there been others?
เรื่องยุ่งยากปัญหาสารพัด
Thank you so much for letting me stay. Will you grab her suitcase, honey?
Oh, yeah.
แล้วจะทนเพื่อจัดการไปสิให้มันจบจบ
Sex is